เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวเพ็ญนภาสุขใส ตำแหน่งครูโรงเรียนวัดจุฬามณี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งนะคะ ปัจจุบันปฏิบัติการสอนในระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ ดิฉันขอเสนอเพื่อรับการประเมินขั้นวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โดยปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ในการเริ่มการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งสอดคล้องกับประเด็นท้าทายในการพัฒนานักเรียนต่อไปค่ะ สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียน จากการประเมินพบว่านะคะ ผู้เรียนในระดับชั้นอนุบาลสามส่วนใหญ่ขาดทักษะการคิดเชิงลำดับค่ะ โดยจากการสังเกตในการจัดกิจกรรมในหน่วยข้าว ที่ผู้เรียนยังไม่สามารถเรียนลำดับขั้นตอนการเจริญเติบโตของต้นข้าวได้นะคะ ซึ่งทักษะนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของการคิดเชิงเหตุผลค่ะ และการแก้ปัญหา แนวทางการแก้ปัญหาและการพัฒนาค่ะ ดิฉันได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และได้ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์หน่วยข้าวเรื่องการเจริญเติบโตของต้นข้าว โดยใช้กระบวนการเติบโตของต้นข้าว เป็นสื่อการเรียนรู้ ทางธรรมชาติอะค่ะที่เห็นลำดับขั้นตอน ชัดเจนและได้สร้างสรรค์กิจกรรม บูรณาการที่มุ่งเน้นพัฒนา ทักษะการคิดเชิงลำดับนะคะ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้โดยตรงดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ เริ่มต้นด้วยการสร้างบรรยากาศ ที่สนุกสนานนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมทางร่างกายและจิตใจก่อนเข้าสู่บทเรียนสำหรับเพลงข้าวน้อยโตไวที่ใช้ในการกิจกรรมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้นำเทคโนโลยี เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ และเรียบเรียงดนตรีประกอบ ให้มีท่วงทำนองที่ทันสมัยนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กๆ เป็นพิเศษ จากนั้นจึงให้เด็กๆนะคะ เคลื่อนไหวประกอบเพลง และสวมหมวกชาวนาที่เตรียมไว้ให้ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมที่สองนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ในขั้นนี้ เรามุ่งให้ความรู้ และสร้างความมั่นใจ ผ่านประสบการณ์ตรง ขั้นแรก เพื่อให้การเรียนรู้มีความพิเศษและน่าติดตาม ดิฉันได้นำเครื่องมือ เอ ไอ นะคะ มาประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์นิทาน ดิจิทัลเรื่อง ข้าวของน้องมะลิและน้องต้นกล้า และดำเนินการตัดต่อ พร้อมลงเสียงบรรยายด้วยตนเองนะคะ เพื่อให้ได้สื่อการสอนที่กระตุ้นการรับรู้และเข้าใจ ลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวทั้งห้าระยะ ต่อมาดิฉันเชื่อมโยงเรื่องราวของ จริง โดยนำบอร์ดการเจริญเติบโตของต้นข้าว มาควบคู่กับกระถางต้นข้าวของจริง ทั้งห้าระยะนะคะ มาให้เด็กๆสังเกตผ่านแว่นขยาย เพื่อเปลี่ยนความรู้จากนิทาน ให้กลายเป็นประสบการณ์ที่จับต้องได้ กิจกรรมที่สามเป็นกิจกรรมเกมการศึกษา ขั้นตอนนี้เป็นหัวใจสำคัญ ของการแก้ปัญหา เพราะเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อฝึกทักษะการคิดเชิงลำดับ โดยตรงผ่านการเล่นเกมการจับคู่ เรียงลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าว ซึ่งเด็กๆจะต้องนำภาพ มาเรียงลำดับให้ถูกต้องตามที่ได้เรียนรู้มาค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ และสุดท้าย เป็นการประเมินความเข้าใจ ในรูปแบบที่สร้างสรรค์ โดยให้เด็ก วาดภาพระบายสีการเจริญเติบโตของต้นข้าว ลงในกระดาษใบงาน ตามจินตนาการ จากนั้นออกมานำเสนอผลงาน ของตัวเองหน้าชั้นเรียน ซึ่งขั้นตอนนี้ทำให้เด็ก ต้องดึงความเข้าใจ เกี่ยวกับ ลำดับขั้นตอนทั้งหมดนะคะ มาถ่ายทอดเป็นผลงานของตนเอง ผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดประสบการณ์ สะท้อนให้เห็นว่าการจัดการเรียนรู้นี้ สามารถแก้ไขปัญหาตามลำดับ และพัฒนาการคิดเชิงลำดับ ของผู้เรียนนะคะ ได้สำเร็จตามเป้าหมาย จากการสังเกตพฤติกรรมของเด็กๆ ทุกคนนะคะสามารถ ร่วมกิจกรรมต่างๆ ด้วยความสนใจ และสนุกสนาน เด็กๆสามารถเล่าเรื่องราว และอธิบายผลงานศิลปะของตนเองตามลำดับ การเจริญเติบโตของต้นข้าวได้ค่ะ ในที่สำคัญคือเด็กๆแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในผลงาน ของตนเองนะคะ ที่สามารถทำกิจกรรมที่ท้าทายได้สำเร็จค่ะ ท่านคณะกรรมการที่เคารพคะ การพัฒนากิจกรรมและสื่อการสอน ผ่านการจัดประสบการณ์ในครั้งนี้นะคะ ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มา ปรับใช้ในการสร้างสรรค์ควบได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ ควบคู่กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการนะคะ อย่างเป็นลำดับขั้นและเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สามารถแก้ไขประเด็นท้าทายเรื่องการขาดทักษะการคิดเชิงลำดับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ และเห็นผลเป็นรูปธรรม ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะครูนะคะ ซึ่งตระหนักอยู่เสมอว่า บทบาทของเรานะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การถ่ายทอดความรู้ แต่คือ การสังเกตการเห็นปัญหา หาแนวทาง แก้ไขและส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะ ที่ที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีความสุขต่อไป ดิฉันนางสาวเพ็ญนภาสุขใส ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ